ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน งามจริงดังทองพอหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา
อ้าวยื่นแขนมารับผ้า
หนักจัง
ว่าไป เอสาหังก่อน
พร้อมกัน
ว่าว่าเอส
ภาษาก็ได้นะ
อะไรก็ได้
เอสาหังพันเต
สอง
สุจิระปรินิพุตัมปิ
หกแปด
ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเยปปชังละเพยยังอุปสัมปทัง ทุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเยปปชัง ละเพยยังอุปสัมปทัง ตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเยปปชัง ละเพยยังอุปสัมปทัง อหังพันเตปปชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิพเหตวา ปัปพาเชธมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ พุทธิยัมปิอหังพันเตปปชังยาจามิ
อ้าว
ปะชังยาจามิ
ต่อไป
อิมา
อิ มานิ
กา
กาสายานิวัฏฐานิพเหตวา ปัปพาเชธมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิอหังพันเตปปชังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิพเหตวา ปัปพาเชธมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
ยื่นผ้ามา ยื่นผ้า ลงมือไว้
บัดนี้เธอได้น้อมนำผ้ากาสาวพัสเย็บย้อมด้วยน้ำฝาดถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต มามอบให้ท่ามกลางสงฆ์เปล่งวาจาขอบรรพชาอุปสมบท นับว่าเป็นคุณความดีความชอบของเธอแล้ว ก่อนที่เธอจะได้บรรพชาอุปสมบทสืบต่อไปนั้น พึงตั้งใจเรียนพระกรรมฐาน ซึ่ง เธอพึงว่าตามเราดังต่อไปนี้ พร้อมกันนะลูกนะเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะคา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาได้แก่ผมโลมาได้แก่ขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง สิ่งทั้งห้านี้อยู่ในกายเธอและกายผู้อื่นขอเธอพิจารณาโดยความเป็นของรังเกียจปฏิกูล เดี๋ยวนะนั่งร้อยนี่ก่อนวะ ลำบากวะ ร้อยกระดุมก่อน เดี๋ยวนานๆบวชทีเอสาหังหลงวะ
เดี๋ยวไปยืนตรง ยืนข้างนอกข้างล่าง
เรียบร้อยเลย
ก้มหัวลงมา
หัวลงมาครับ
คือต้องไปพวกผมก่อนแล้วกันไม่เดี๋ยวลง
เดี๋ยว
ยื่นแขนรับผ้า
แขน
สวยขนาดนี้
ยื่นแขนเอาออกจากตรงนั้นน่ะ
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
อย่าเข้าอย่าเข้ายื่นแขนมา
เอออย่า
เออ
เออ
พระเรา
ก้มหัวลงมา
อย่าเข้าไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเขาไม่อยู่
เอาลงมา
ยื่นแขน ยื่นแขน
ไปไป
ลุกขึ้นประคมผ้า
ถอยหลังถอยหลังกลับถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ไปสิลุกก่อนไปลุก
ไม่มี มีแต่ประกาศเอสหังไม่มีแล้วประเดมนพิธีมา
ข้ามขั้นตอนก็ละ
นะ
จะข้ามขั้นตอนก็ละ
ไม่รู้
ผ้าชุดสุดท้ายที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร
สังกติไว้ข้างในดิ
ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เท
ข้างหลังข้างหลังจะเตี้ยไปมั่งยกขึ้นหน่อย
วัน กราบไหว้
ข้างหลังจะเตี้ย
บูชา
เตี้ยไป
จงถนอมรักผ้าพื้นนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี
ข้างหน้าสูงไปนิดหนึ่ง
แห่งนักรบกล้า
ชายอ่ะ
ให้ผ้าพื้นนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา
อ่า
ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม
ผ้าใหม่มันจะลื่น ผูกกันหลุด อืม ดู
งามจริงดังทอง
สังกติทำไมข้างหน้ามันยาว
ห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญา
ดู
ของผู้เห็นภัยในสังสาร
เดี๋ยวดูข้างหลัง
ผ้าปลอดกังวล
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูทางนี้ให้มันพอๆกัน
จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพาน
เท่าไหร่
สิบเอ็ดวิชา
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
เทอมละใช่ไหมของผมมันน้อยเก้า
ครับ ผมทะลุไปเรียนเยอะ
ทะลุไปเรียนแต่เช้านี่
เรียนเช้าเลยครับ
เรียนเช้าผมเรียนแค่ตอนบ่าย
ผมเรียนตั้งแต่เช้า
เชื่อไปเรียนปวสมาเลยเรียนเรียนนั่นเลย
ขออนุญาตถอดตลปัดนะครับ ดีดีดี
อ้าวเหลือผ้าตรงนี้นะ หัวคอเอาเมียเหรอ
ของเราประเคน
ลงเนื้อผ้าอุ่นใจ พี่ยังถามผมอยู่เรื่อย เป็นเจ้านะเลยที่โดนแบบว่า
เต สรณะสีลังยาจามิ
อ้าว
ทุติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ
ห้างเลย
ตติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ สรณะสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวทามิตังวะเทธา
อามะพันเต
ว่าตาม
ตอนนั้นนะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ไปอินเดียปีโน้น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อธรรมจริยาเวรมณี
อธรรมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมา
ให้พระบิวถือให้ไหมครับ
เวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนา
ต้องพับแบ่ง
เวรมณี
วิการโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตาวิสุตทัสนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตะวิสุกทัสนาเวรมณี
มาลาคันทวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา
มาลา
เวรมณี
มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตะรูปะระจตะปฏิคหนาเวรมณี
ชาตะรูปะระตะเว ปฏิคหนาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กราบสามหน โยมเอาบาตรถวายเณร
อ่านี่
มีพ่อแม่
เอาให้โยม พับสายพับสายให้ด้วยบิวพับ
ให้โยมให้โยม ให้โยม โยมถวายบาตร
อ่ะอ่ะอุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
อุ้มบาตรมา
เดินเข่ามาเดินเข่ามา ค่อยๆเดินเข่ามาระวังข้าง ค่อยๆเดิน
นี่ส่งต่อให้หลวงตานะครับช่องนี้ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่าช่องนี้เขาจะเปิด
ปัญญา
คุณสุกล้องหน่อยครับ
โนป่ะ
กิน
ปัญญา
ตรงนี้ชื่ออะไรอากินจโน
กินจะนอน
อ่า
ถูกป่ะ
ถูกแล้ว
กราบบนบ่าสามหน กราบ
นี่ของอาจารย์สติ
ครับ
เปิดไป
อหังพันเตนิสยังยาจามิ
อหังพันเตนิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ
อุปชา
อุปชายโยเมพันเตโหหิอุปชายโยเมพันเตโหหิอุปชายโยเมพันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเตธา
สาธุพันเต
อัฏฐตะเค
อัจฉตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโลอัจฉตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล อัจฉตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล
กราบสามหน
บัดนี้เธอทั้งสองได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วยขอเราเป็นอุปัชฌาย์และต่อไปนี้ตั้งชื่อสมัย เป็นภาษามคธให้กับสามเณรรูปที่หนึ่งว่าอากินจโน อากินจโน
อามะพันเต
อามะพันเต
สำนักสามเณรรูปที่สองชื่อว่าปัญญาวุฒโธ
อามะพันเต
สำหรับอุปชาของเธอชื่อว่าปัญญาวชิโร
พร้อมกันอามะพันเต
อามะพันเต
ต่อไปนี้จะได้บอกบาทบอกในจีวรเพื่อให้เธอได้ใช้ในจิตอธิษฐานสืบต่อไป ปะธมังอุปชังกหาเปตโพอุปชังกหาเปตวาปตจีวรังอาชิตพัง อะยันเตปโตนิบา
อามะพันเต
อามะพันเต
ก้มหัวลงไป
ครับ
แขนซ้ายสอด บาตรไว้ข้างหลัง สอดไว้ข้างหลัง ปะนมมือ
นะครับ อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
พัชชะอมุหิโอกาเสติทธา ขึ้นไปทางนู้น
เขตเขาแค่ไหนยืนหน้าบันไดนะ
ไปแล้วตรวจตกบันได ไม่ไม่ก็ค่อยตรวจได้ บวชไปนานนาน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาโตเมพันเตสังโฆ อากินจโนจะปัญญาวุฒโธจะอายสมัตโตปัญญาวชิรัสสะอุปสัมปทาเปขายาทิสังคัสสะปตะกนังอาหังอากินจนันจะปัญญาวุฒันจะอนุสาสยัง
ปัญญาวุฒโธนี่น่าจะเป็นทอผู้เท่า
เป็นไง อ่านได้ไม่ใช่ได้ครับผมไม่รู้จะเขียนยังไง
ทอโททอเท่า
สุนัสิอากินจนะสุนัสิปัญญาวุฒะปัจจันเตสัจกาโลภูตกาโล ยันจาตังสังสังฆมเตปุชันเตสันตังอัตถิทิวัตพังอสันตังอัตถิทิวัตพังมาโคเวทาสิมาโคมาโคอโหสิเอวันตังปฏิสันติสันติเต เอวรูปาอาภาธาพุทธัง
นัตถิพันเต
อาโน
นัตถิพันเต
อิกาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะพันเต
ปุจิโสเส
อามะพันเต
อานาโนเส
อามะพันเต
อาสิราชพโต
อามะพันเต
อภิญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวโสเส
อามะพันเต
ปริปุณันเตปัจจิวรัง
อามะพันเต
อินนาโมสิ
ไม่ใช่โยม
เต
อหังพันเต ปญฺญาวุฑฺโฒ นามะ
โกนามเต
เตอุปชาโย
โก โกนะ โกนามเตอุปชาโย
อุปชาโยเมพันเตอายสมา
ปัญญาวชิโร
ปญฺญาวชิโร นามะ
สุนาโตเมพันเตสังโฆ อากิญจโนจะปญฺญาวุฑฺโฒจะ อายสมโตปัญญาวชิรัสสะอุปสัมปทาเปขา อนุสิทธาเตมยายาทิสังคสะปตะกลัง อากิญจโนจะปญฺญาวุฑฺโฒจะอาคาชัยยุง
อาคาจทา